ขึ้นมาอันนี้คือในช่วง64นะครับ
ไม่ใช่ข่าวดีใช่ไหมฮะไอหิมะตกในประเทศไทยก็คือสถานการณ์ แปรผันปั่นป่วนมาก
มันผิดปกติมากกว่า แล้วก็ มันทำให้ภูมิอากาศเราเนี่ยอาจจะหนาวเย็นแบบเราจะทนไม่ไหวเพราะว่าเราไม่ได้เป็นประเทศหนาว อาจจะพืชพันธุ์ด้วยอะไรต้องเสียหายแล้วก็ การคมนาคมอันนี้หมดเลยนะครับแล้วก็อาจจะบ้านเรือนด้วย
ครับ
ชีวิตผู้คนอาจจะมีส่วน
หิมะตกไม่ใช่หมายความว่าหิมะตกแบบเมืองนอกถูกไหมฮะอาจารย์
ก็ มันก็ไม่เชิงมันออกมาแบบของเอเชียมากกว่า
คนจะได้เข้าใจ
เพราะว่าเอเชียเราไม่เคยมีอะไรมากมายอย่างนี้
ครับ
หลายปี
สึนามิมีไหมฮะอาจารย์ปี 2564
อันนี้น่าจะเกิดขึ้น 2064 ได้ละนะครับ
ช่วงไหนครับอาจารย์
น่าจะเป็นช่วงเดือนน่าจะเป็นช่วงพฤษภา
เมื่อเทียบกับสึนามิครั้งที่แล้วที่เกิดที่สุมาตราครั้งนี้
มันน่าจะใกล้เคียง
ความเสียหายตามหลักของโหราศาสตร์เนี่ย
น่าจะใกล้เคียง
มา
มันมากเพราะว่ามันโดนไปหมด
แบบ ครับ
แล้วก็คนเสียชีวิตเยอะมาก อันนี้ถ้าเกิดนะแต่ก็อย่างที่บอกขออย่าให้ทายถูก
ครับ จุดเดิมไหมครับอาจารย์เขาจะได้เตรียมตัวเนี่ยที่ถามเพื่อจะให้เขาเตรียมตัว
ถ้า จุดน่าจะจุดเดิมใกล้ๆเคียงจุดเดิมแต่เราจะเพิ่มทางอ่าวไทยลงมานิดนึง
มีสึนามิในอ่าวไทยด้วย
เป็นไปได้อันนี้
เป็นไปได้นะฮะ
เพราะว่าเราจะถูกล้อมไปหมดเตรียมตัวระวังนะไม่ใช่อย่าไปตกใจนะครับอันนี้ครับ
ครับ โอ้